จะมา present นะครับเกี่ยวกับหญิงหลังคลอดนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันสามอย่างคือประคบหม้อเกลือนะครับ แล้วก็จะเป็นการเข้ากระโจมนะครับ แล้วก็จะเป็นการพันผ้าหน้าท้องนะครับ เริ่มมาอย่างแรกนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ทับหม้อเกลือนะครับ จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีว่านชักมดลูก ว่านมหาเมฆ ว่านนางคำ การบูนนะครับ ซึ่งจะมีใบรองนะครับ ใบรองเนี่ยจะมีสองอย่างครับ จะมีใบพับพึงกับใบ ละหุ่งนะครับ ซึ่ง ในตัวของใบพะพึงเองเนี่ยจะมียางเยอะกว่าใบละหุ่งนะครับ ซึ่งสมัยนี้ก็นิยมใบพะพึงมากกว่า ซึ่งจะมีการให้ความร้อนที่ยาวนานกว่าใบละหุ่งนะครับ และต่อไปนะครับ จะเป็นการนั่งถ่านนะครับ ซึ่งการนั่งถ่านเนี่ยเขาเชื่อว่าในภาคใน แพทย์แผนไทยเนี่ยการนั่งถ่านเนี่ยจะเป็นการไม่ให้แม่นะครับ หนาวลงกระดูกร้อนหรือลงกระดูกหรือเป็นไข้ต่างๆนะครับ โดยจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ อ่ะ อุปกรณ์การนั่งถ่านนะครับ จะมีสมุนไพรซึ่งเราจะไว้โรยนะครับ เวลานั่งถ่านก็จะมีขมิ้นชันไพรว่านน้ำว่านชักมดลูกขมิ้นอ้อยและสมุนไพรต่างๆที่เห็นในรูปดังนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาทำพิธีการให้มันละเอียดมากที่สุดนะครับ ละเอียดมากที่สุดเนี่ยมันจะทำให้ฟันที่ออกมาเนี่ยโดนเราเนี่ยมันจะแผลฝีเย็บจะแห้งไวนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการดังนี้นะครับ
เออเมื่อวานก็ไม่มี
อย่างแรกอุปกรณ์นะครับโต๊ะที่นั่งนะครับ
เออไม่ได้ ไม่ได้เออ
อาจจะมีโต๊ะที่นั่งนะครับ
เราจะไปขายไอ้เตาใช่ไหมเออ
และ
เตาถ่าน อ๋อเออ
ที่สองคือเตาถ่านนะครับ
อืม
เตาถ่านซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนิยมใช้กะลาตาเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นกะลาตาเดียวเท่านั้นแต่สมัยนี้นะครับกะลาตาเดียวจะหายาก เราทางวิไลเราเนี่ยจึงประยุกต์ใช้เอาหม้อนะครับ หรือกระถางต้นไม้เนี่ยที่มีรูเดียวเนี่ยมาประยุกต์ใช้แทนนะครับ โดยวิธีการเราจะจุดไฟในนี้นะครับ โดยมีถ่าน สี่ถึงห้า ก้อนเนี่ยเราก็จะใส่ไปใต้นี้นะครับ
อืม
ใส่ไปข้างใต้นี้นะครับ รอว่าไฟมันพอมีเท่าถ่านบ้างนะครับ เราก็ใช้สมุนไพรนะครับ ที่เราตำแล้วละเอียดแล้วเนี่ยมาค่อยๆโรยนะครับ พอโรยเสร็จแล้วเนี่ยพอดูว่ามันมีฟันเราก็จึงใช้ หม้อลงไปปิดนะครับ แล้วก็ให้หญิงหลังคลอดเนี่ยได้มานั่งนะครับ
อ่ะ
นั่งโดยเอาผ้า
ทำท่าเศร้าๆหน่อยนะ
ทำท่าทำท่า
เก็บไปดีเลยนะ
ครับซึ่งอันนี้เป็นวิธีการทางแพทย์แผนไทยสมัยก่อนนะครับ ที่เขาเชื่อว่าเป็นการทำให้แผลฝีเย็บเนี่ยแห้งไวขึ้นนะครับ แล้วก็ลดอาการไข้ต่างๆนะครับทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว แล้วก็ทำให้แผลฝีเย็บเนี่ยแห้งเร็วขึ้นนะครับ อ่ะพอแล้วครับต่อไป